ได้แก้ได้อย่างนั้นแหละ การภาวนาจึงสำคัญมาก พุทธศาสนาของเรานี่ไปเวลานี้เทศที่ไหนเราไม่ค่อยจะได้ปล่อยเรื่องจิตตภาวนา ซึ่งเป็น รากฐานสำคัญของพุทธศาสนาหรือรากแก้วหรือแก่นของพุทธศาสนาอยู่ที่ภาวนานะ การทำบุญให้ทานรักษาศีลนี่ นี่เป็นติ่งของการภาวนา ถ้าการภาวนามีอยากมีเกณฑ์ดีเท่าไหร่เรื่องการทำบุญให้ทานภายนอกนั้นมันจะมีกำลังดึงอยู่กันเองมีกำลังไปเองเพราะอำนาจแห่งการภาวนา ความเชื่อมั่นในจิตของตัวเองจากภาวนานี้เป็นเครื่องหนุน ให้ทำความดีหนักเข้าหนักเข้าหนักเข้าในเรื่องบุญเรื่องกรรมทุกอย่างหนักเข้าไป การภาวนาจึง เป็นของสำคัญ ให้ให้ยึดตามที่ท่านสอนนะนะ ท่านสอนไงให้ยึดนั้นก่อนหากสงสัยเขามาถามใหม่ คือเช่นอย่างหลักภาวนา คำว่าเราจะบริการทำใดนั้นได้ตามนิสัยอันนี้เป็นจุดศูนย์กลาง เรามีนิสัยชอบใจในคำบริกรรมใด แห่งธรรมทั้งหลายเช่นพุทโธธัมโมสังโฆอนุสติสิบนั่นละ เรายกตัวอย่างอันนี้เป็นต้น เราชอบคำใดเอานั้นมากำกับกับใจ ไม่ต้องหวังมรรคหวังผล หวังสวรรค์นิพพาน นรกที่ไหนแล้วอย่าไปหวังผิด ให้ตั้งนี่ตัวนี้อันนี้จะรู้ทีเดียวไม่ต้องมีใครมาบอกขอให้ตั้งหลักให้ถูกตามทางของศาสดาสอนไว้ทางนี้สอนไว้เพื่อนั่น เพื่อจะรู้จะเห็นในสิ่งที่มีอยู่ทั้งหลายนะ มันตั้งอยู่ในไรแล้วมีสติกำกับ สติที่สำคัญมากนะ การภาวนาเฉยแล้วต้องใช้สติ มีสติบังคับอย่ากดจนเกินไปให้มีสติรู้อยู่ รู้อยู่มันจะเคลื่อนไหวไปยังไงดูเช่นอย่างคำเช่นอย่างเราพุทโธให้รู้อยู่กับพุทโธ เอาพุทโธเป็น เป็นจุดที่สติตั้งลงจุดนั่นความรู้ก็อยู่ที่นั่นกับพุทโธพุทโธ อยู่ที่นั่น เราไม่ต้องไปคาดนะ ว่าจะให้รู้อย่างนั้นเห็นอย่างนี้ผิดทั้งเพละ อย่างนี้เวลาเราตั้งละ ฐานคือ คำบริกรรมกับสติกลมกลืนกันกับความรู้นี้แล้วจะไม่เป็นอื่นว่างี้เลยนะ จะมีอาการขึ้นมาเรื่องแปลกๆเป็นผลบวกโดยลำดับลำดา เราจะคาด ทำวันหลังก็ดีสมมติว่าเราไม่มีความแปลกประหลาดในเวลาภาวนานั้นจะเป็นความสว่างไสวเป็นอะไรก็ตามเวลาเราตั้งเริ่มต้นภาวนาคราวต่อไปเราจะเอานั้นมาเป็นอารมณ์ ให้เอาคำบริกรรมที่ตั้งหลักฐานมาอยู่แล้วแล้วสามารถที่จะรู้สิ่งนั้นได้นั่นแหละมาเป็นอารมณ์ ตั้งลงจุดนี้แล้วสิ่งที่มันจะรู้มันจะรู้ไปเรื่อยๆขอให้รากฐานคือปัจจุบันตั้งให้ดีไปแล้วกัน แต่เรื่องคาดนั้นคาดนี้เส้นส่วนมากมัน ไม่พ้นอ่ะรายได้ก็มักจะเป็นอะไรนั้นพอมันรู้ขึ้นมาวันหลังภาวนามันจิตมันจ่ออยู่ผลที่ได้แล้วผ่านไปแล้วนั้นมันไม่มาอยู่ปัจจุบันคือคำบริกรรมเป็นต้นนะ เฮ้ยมันก็ไม่รู้ นี่หมายถึงการฝึกหัดภาวนาเบื้องต้น ระยะนี้ก็เราไปที่ไหนเทศ ต้องเกี่ยวกับเรื่องภาวนาเพราะชาวพุทธเรานี่ว่าหนึ่งว่าภาวนานี่ไม่มีในวงพุทธศาสนาเลย ทั้งทั้งที่ภาวนานี้คือรากแก้ว หรือแก่นพระพุทธศาสนาเราแล้วประหนึ่งว่าไม่มี มีแต่กุศลอย่างอื่นไปอย่างนั้นนะ เพราะฉะนั้นจึงได้เร่งไปที่ไหนจะสอน ไม่ได้สอนเฉพาะวันเทศนั่นแหละ วันเทศที่ กรมประชาสัมพันธ์ คือมัน ไม่มีเวลาด้วยในขณะนั้นก็ความความหลงลืมอันนี้ที่จะนำมาพูดก็ก็หลงลืมไปด้วยนะ ของการเทศก็เทศไปหลายแง่หลายกระทรวงก็เพื่อให้ผู้ฟังเข้าใจนั่นเอง ไปแง่นั้นแง่นี้เพราะแง่ที่เทศเหล่านั้น สิ่งที่ควรตำหนิมันมีอยู่ด้วยกันทุกคน มันก็ต้องแยกไปนู่นแยกไปนี่แยกหนักมีหนักมีเบามีอะไร ตาม ที่ความผิดความพลาด หรือความดีมีอยู่ในที่นั้น ถ้าเป็นความดีก็เสริมกันไปหนุนกันไปถ้าเป็นความไม่ดีก็ปัดออกปัดออกตำหนิตำหนิตำหนินั่น เพราะงั้นการเทศมันจึงกว้างขวาง บางทีลืมเช่นอย่างเทศที่อันนะ กรมประชาสัมพันธ์ดูไม่ได้เทศภาวนาวันนั้นอย่างอื่นก็เทศไปเทศไป ถึงอย่างนั้นเวลาต้องได้ต้องชั่วโมงสิบนาที แล้วเจ้าของก็อ่อนแล้วได้หยุดฮะ มันก็ไม่บอกมีหนำซ้ำยังหลงลืมยังได้บอกในเวลาเทศด้วยเออเราหลงลืมแล้วเนี่ยมันตัดปุ๊บเดียวขาดกำลังพูดไปอย่างนี้ตัดปุ๊บขาดไม่ทราบว่าพูดเรื่องอะไรมาลืมแล้วนะ ต้องตั้งใหม่อย่างนี้เดี๋ยวนี้เริ่มแล้วนะ เริ่มเริ่มขึ้นเรื่อยๆแล้ว มันชัดมากก็คือ การเทศกรมประชาสัมพันธ์มีถึงสองครั้ง นี่การภาวนาซึ่งเป็นรากฐานแห่งพุทธศาสนา แท้ๆนะไม่ค่อยมีใครทำกันเลยนี่แหละที่จะเลิศเลอขึ้นที่จุดนี้ จะฝังรากฝังฐานเชื่อบุญเชื่อกรรม อะไรๆจะเชื่อขึ้นที่จุดนี้ตลอดถึงนรกสวรรค์ไม่ต้องถามเอาจุดนี้ให้ได้นะ นิสัยวาสนาของเรามันจะควรรู้แจ้ง ไปลึกตื้นหยาบละเอียดขนาดไหนมันจะเป็นขึ้นภายในใจของรากฐานอันนี้แหละ ใจนี้เป็นรากฐาน เกิดขึ้นจากการภาวนามันจะรู้เองอย่าไปคาดนะ คาดผิดทั้งนั้นไม่ได้เรื่อง ต้องให้เป็นหลักปัจจุบัน มันต้องควรที่จะรู้จะเห็นแหละมันจะเป็นของมันเองในจิต ไม่ต้องไปถามใครละ เวลาออกมาแล้วหากมีโอกาสช่องใดมีความสงสัยค่อยถามครูถามอาจารย์ในขณะที่เป็นนั้นอย่าไปวกไปวนจิตใจอยากจะถามคนนั้นคนนี้ผิดทั้งเพอีกแล้วแน่เป็นอย่างนั้นนะ ถ้าเรารู้สึกว่าอะไรไม่เหมาะเราถอยจิตเสีย คือจิตนี้เราออกไปพอถอยปั๊บเรื่องนั้นก็หายไป เรื่องของที่เกี่ยวข้องกับจิตมันก็หาย ถ้าติดต่อ